สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีต่างๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมกรนะคะ คือท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ เรามาดูภาพรวมในปีนี้กันนะคะ พี่แทมมี่ขอตั้งจิตอธิษฐานในการเปิดไพ่ของแต่ละราศีนะคะ ซึ่งเราจะดูกันในทุกภพเรือนเลยค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง และก็จะทำการสับไพ่นะคะ อ่า ตัดไพ่แล้วค่ะ สามใบแรกคือภาพรวมนะคะ ภาพรวมของคนที่เกิดราศีมกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เราจะเห็นในเรื่องของผ้าสีแดง สีแดงเนี่ยจะเป็นสีแห่งความกระตือรือร้น สีที่บ่งบอกถึงความมีไฟในการทำงานนะคะ ดังนั้นคนที่เกิดในราศีมกรถือเหรียญด้วยค่ะ การถือเหรียญเนี่ยก็จะหมายถึงเงินทองและความสำเร็จ คนที่เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ได้ ถือเหรียญ ถือเงินถือทอง ก็แสดงว่าคนในราศีนี้ปี หกหก เนี่ยเขาก็จะต้องก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่เติบโตในหน้าที่การงาน หรือคนที่ปรารถนาในเรื่องของเงินทอง ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนและความสำเร็จแต่ง่ายไหมคะ กว่าที่จะมาถึงนั่งบนบัลลังก์เนี่ยก็คงจะไม่ง่ายเหมือนกันนะ ต้องใช้ความมานะพยายามนี่คือในเรื่องของการงานนะคะ ภาพรวมต่อมานะคะ เรามาดูสิคะอ่าเป็นผู้หญิงที่ถือช่อดอกไม้ ถ้าผู้หญิงที่ถือช่อดอกไม้เนี่ยผู้หญิงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ดังนั้นคนที่จะทำงานต่างๆนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นเพศหญิงเนี่ยก็จะดูในเรื่องของการมีเซนส์ความมีความหวังนะเห็นท้องฟ้าที่สดใสไหมคะ แล้วเขาได้ช่อดอกไม้จากใครสักคนหนึ่งอ่ะทีนี้เรามาดูอีกภาพรวมหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไร ถ้าเรานึกถึงพระจันทร์เสี้ยว เราจะนึกถึงอะไรคะ คืนที่จะวังเวงนะ และในรูปนี้จะมีสุนัขคงจะหอนอยู่นะคะ ภาพเหล่านี้ถ้าถ้าเป็นในเรื่องของไพ่ทาโร่เนี่ยจะบ่งบอกถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างไว ดังนั้นในปีหน้านี้นะปี หกหก นี้สำหรับคนรักเกิดราศีมกรนะคะ หนึ่ง อารมณ์และความรู้สึกหรือประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างไว บางครั้งเนี่ยคุณแบบจะจับสัญญาณอะไรได้อย่างชัดเจนเลย รู้ว่าตัวเองอยากจะไปทางไหน มีความใฝ่ฝันมีจินตนาการเรื่องอะไร ให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แล้วก็ไปตามนั้นนี่คือภาพรวมนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูไพ่ทั้งทุกตำแหน่งเลยค่ะ ในใบที่หนึ่งตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังขี่กงล้อนะและเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ผ้าปิดตาอยู่ด้วยอันนี้ตัวตนของเขาในปีหกหกเนี่ยนะคะหนึ่งสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เขาอยากจะไปข้างหน้าอยู่บนกงล้อต้องชำนาญไหมคะเขาจะใช้พรสวรรค์ส่วนตัวในการทำงานค่อนข้างเยอะและในนี้จะบอกเลยค่ะว่าอะไรที่เราไม่รู้ต้องหาทางรู้ให้ได้หรือจะต้องศึกษาต้องมีการเดินทางต้องมีการไขว่คว้าหาสิ่งที่ปรารถนานะคะนี่คือตัวตนของคุณนะคะต่อมาเป็นเรื่องของการเงินค่ะการเงินจะเป็นอย่างไรชี้ถือดาบชี้เป้าขึ้นไปข้างบนคุณมีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการเงินนะคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยนะถือดาบแต่ดาบก็บอกถึงความสำเร็จค่ะสังคมเพื่อนฝูงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้อันนี้ก็บอกเลยนะเป็นผู้คุณเป็นผู้หญิงที่สวยถ้าดูจากในรูปนะคะจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่มีความสง่างามเพราะฉะนั้นคุณไปที่ไหนก็จะมีคนนับหน้าถือตาคนที่ชื่นชมในความสามารถของคุณเพื่อนฝูงสังคมก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูครอบครัวกันบ้างครอบครัวหมายถึงคนที่อยู่ในครอบครัวญาติพี่น้องหรือบ้านช่องที่อยู่อาศัยเห็นไหมคะเป็นรูปอะไรรูปของกุญแจที่กำลังไขประตูคนที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็อาจจะคิดในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์คิดในเรื่องของคอนโดคิดในเรื่องของการซื้อหาที่อยู่อาศัยและมีหนทางในการที่จะได้ในสิ่งนั้นมาด้วยกุญแจหมายถึงการปลดล็อกค่ะถ้าเราเชื่อในเรื่องสายมูนะบ้านที่คุณไปเนี่ยมีเรื่องของฮวงจุ้ยนะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนี้คุณสามารถที่จะไปเจอบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกถูกชะตานะคะก็ลองดูนะ อ่ะต่อมาค่ะอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเราบ้าง ดูสิคะเป็นลักษณะของคนที่นั่งอยู่ในห้องการนั่งอยู่ในห้องเนี่ยพี่แทมมี่ตีความหมายแบบนี้ว่าปีหน้างานออนไลน์ค่ะบางคนไม่ได้ไปไหนนะแต่เขาเหมือนว่าเขาเดินทางรอบโลกเลยอันนี้ต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะบางครั้งบางคราวคุณก็อาจจะเก็บตัวหรือทำงานแบบอยู่ในห้องแบบอย่างเยอะเลยนะคะดังนั้นในนี้สิ่งที่เข้ามาใหม่ๆเขาก็ยังเตือนคุณบอกว่าบางครั้งบางคราวอะไรที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าเพิ่งไปกลัวกับมันมากกล้าที่จะเปิดกล้าที่จะแบบมองโลกกว้างๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูปัญหาและอุปสรรคของคุณค่ะปัญหาและอุปสรรคของคุณเกิดจากอะไรนี่อีกแล้วค่ะนั่งอยู่ในห้องไม่ออกไปไหนเลยมีนกสวยๆอยู่ตัวหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนก็บอกว่าความที่คุณเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรซึ่งคนราศีเนี้ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความยึดมั่นถือมั่นหรือเปลี่ยนแปลงช้าอยู่แล้วดังนั้นปีหกหกคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะมีความฝันอะไรอย่าเก็บเอาไว้อยู่คนเดียวอ่ะเอาลองเอามาคิดดูนะข้อดีข้อเสียแล้วเราก็หาโอกาสที่จะลงมือทำแล้วคุณก็จะได้อย่างไพ่อันเนี้ยที่ที่ขึ้นมาว่าคุณจะมีโอกาสที่จะถือเหรียญนะอริและอุปสรรคของคุณอยู่ที่การอยู่กับตัวเองมากเกินไปอ่ะทีนี้มาเรื่องความรักแหละ เป็นยังไงกันบ้างความรักนะคะโอ้โห สุดยอดเลย ถ้าคุณเป็นคนโสด อันนี้มีคนเข้าหาแน่นอน เพราะเป็นลักษณะของคนถือถ้วยนะ จะมีคนที่มีโปรไฟล์ดีๆ คนที่หน้าตายิ้มยิ้ม คนใจดีที่จะเข้ามาหาเราค่ะ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วก็บอกว่าก็ต้องดูนะ บางคนนี่ชื่นชอบสังคม ชื่นชอบในการที่จะดูแลคนอื่นมากมาย แต่อย่าลืมดูแลตัวเอง และก็คนในครอบครัวของเราด้วยนะ ต้องถือว่าเป็นครอบครัวที่ happy ค่ะ มีความสุขนะคะ มาดูโรคภัยไข้เจ็บของคุณจะเกิดจากอะไร เห็นไหมคะคนชูถ้วย คนที่โอ้ไปนั่ง entertain ไปงานเอ็น มีงานเลี้ยงบ่อยๆ เป็นยังไงคะนะ ต้องระวังเรื่องอาหารการกิน หรือบางทีการที่เราไปเอ็นบ่อยๆอ่ะแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะพอพอไปกินกินอะไรเสร็จแล้วก็กลับมานั่งในห้องอะไรอย่างเงี้ย ต้องเพิ่มการออกกำลังกายมากขึ้น หรือถ้าเป็นคนที่ชอบดื่มนะคะ ก็ต้องดูแลในเรื่องของอ่ะพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มการกินมากแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ คุณจะเจอสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ จะทำให้คุณป่วยไข้ได้ง่ายเหมือนกันนะคะต่อมานะคะ คนที่จะช่วยนำพาให้คุณประสบความสำเร็จหรือตัวเองใฝ่หาความก้าวหน้าเป็นยังไงคะ ขี่ม้า ถือดาบขึ้นข้างบน เป้าหมายชัดเจนมาก ดังนั้นคุณต้องออกไปเสาะแสวงหาโอกาสที่เขามีไหมคะ ดูท้องฟ้าสีสดมากดังนั้นคุณมีโอกาสนะ หนึ่ง การเดินทางเพื่อไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ หรือเดินทางไปเพื่อที่จะแบบไปไปไปไกลบ้านนะคะ แต่คุณทำได้สำเร็จนะคะ การงานและการกระทำในปี หกหก นี่จะบ่งบอกว่าคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ชีวิตเขาเตือนคุณเลยค่ะว่าใครที่ไม่เปลี่ยนต้องเปลี่ยน ใครที่เคยนั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆ ต้องปฏิรูปเปลี่ยนแปลงตัวเอง และคุณจะประสบความสำเร็จไหมคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเทน้ำสายน้ำแล้วก็มีใครคะ ช้างอยู่ด้วย ช้างนี่ก็หมายถึงอะไรที่มันใหญ่ๆ แปลว่ายานพาหนะก็ได้นะคะ คุณก็อาจจะคิดซื้อหาในเรื่องของรถคันใหม่ เพื่อที่จะเดินทางไปนู่นมานี่ หรือคนที่ทำงานได้สักพักหนึ่งก็อาจจะเริ่มไปดาวน์รถนะคะ ต่อมาโชคลาภ อันนี้มีคนถามพี่แทมมี่เยอะเลย เออแล้วโชคลาภฉันจะมาจากไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ลองมาดูค่ะ โชคลาภมาจากไหน เห็นไหมคะ ชัดเจนมาก ผู้ชายคนหนึ่งเขาเหวี่ยงแหใช่ไหม แล้วเขาก็ได้ถุงเงินถุงทองขึ้นมา คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ บางทีก็จะมาแบบฟลุกๆก็ได้นะคะ เพราะคนนี้เขาคงไม่ได้ตั้งใจอะที่จะไปแบบเหวี่ยงแหเพื่อไปหาเงิน แต่เขาจะเหวี่ยงแหหาปลาก็ได้ แต่บังเอิญเขาไปได้ถุงทองมา ก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้โชคลาภฟลุกๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ สุดท้ายสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเรามีอะไรบ้าง สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา คุณเป็นคนมีความเมตตาปราณี คุณเป็นคนที่มีความใจดี คุณเป็นคนที่เห็นคนอื่นเป็นทุกข์ แล้วคุณอยากจะช่วยเหลือเขา ปีนี้คุณก็จะได้ทำในสิ่งนั้น เช่น ไปทำบุญ เป็นจิตอาสา เป็นคนที่อาจจะสงเคราะห์ผู้อื่นหรือมีคนมาขอคำปรึกษาคำแนะนำจากคุณบ่อยๆซึ่งถ้าพี่แทมมี่มองว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการทำบุญเสริมดวงก็ได้นะคะการทำบุญเสริมดวงมีหลายวิธีค่ะเช่นการเข้าวัดทางศาสนาหรือการสงเคราะห์คนที่ยากไร้กว่าการทำทานก็ได้นะคะหรือการให้แก่สัตว์เลี้ยงหรือคนที่เขามาขอความช่วยเหลือจากเราอันนี้พี่แทมมี่ถือว่าเป็นการทำด้วยความศรัทธาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลักษณะเนี้ยเห็นผู้ชายคนนี้เขาโปรยเงินเหรียญไหมก็คงจะไม่มากอะค่ะก็ถ้าพี่แทมมี่มองว่าการเสริมดวงคุณคือการทำบุญจิตอาสาช่วยเงินไม่ได้ก็ช่วยแรงลักษณะแบบนี้นะคะก็สรุปว่าในภาพรวมๆของคนที่เกิดในราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณจะได้เจอต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะอะไรที่ยังไม่เคยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรที่เรารู้สึกว่าอ่ะบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันฉันชอบเรื่องสายมูฉันไปได้ไหมคุณไปได้คุณจะสายมูแบบไหนก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือประสาทสัมผัสที่ไวของคนที่เกิดในราศีมังกร เซนส์บางอย่างก็บอกเราได้เหมือนกันว่าเออฉันควรจะเดินทางไปที่ทางไหนและที่สำคัญเมื่อเขาเปิดประตูและโอกาสให้แก่คุณแล้วคุณต้องลงมือทำคุณจึงจะประสบความสำเร็จค่ะพี่แทมมี่ก็ขอให้คุณสำเร็จดังที่ใจปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ